แกะจะกัดเอา
Careful soft there.
แกะจะกัดเอาเอาเสาใส่ไว้
Have coffee shop there ไหม Have coffee shop there. แบบ
เอ้ยบันไดยังไม่เสร็จขึ้นไปทำไมล่ะ พี่น้องบันไดยังไม่เสร็จน้อง
เออ
โดดไปเลย
พ่อน้องเรียกหนูเรียก เรียกว่าพี่ น้อง หนูใช่พี่หรือเปล่า หนูโตแล้วนิดนึง
พ่อบอกว่าจะจับนะ พ่อไปล้างมือให้ดีเลยไม่รู้ โอ้
<laughs>
สบายดีครับ
ช่วงหน้าฝนก็จะก็พอได้เนอะมีลูกค้าเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ลูกค้ามาเรื่อยๆครับ
So raining can get some customer come. It's not too busy much, but come whole year.
นี่อยู่ที่ไหนครับ
อ่าตัวหนูอยู่สกล คนสกล คนอีสาน แต่ว่าออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
เราใช้ชีวิตที่นู่นค่ะ
อ๋อครับ อันนี้มา มากลับบ้านก็เลยมาเที่ยว
ใช่ค่ะ มา holiday ก็เลย
Tell him we have many sheep in my country, but in Australia.
อยู่ที่ออสเตรเลียเยอะแยะ
อืมใช่
ไม่มีหรอกที่จะแบบเดินไปดูแบบนี้ไม่มีค่ะ
ใช่
คือไม่ได้สนใจเลยขับผ่านก็
My family, my family have sheep.
อันนี้ก็เป็นแกะที่นำเข้าจากออสเตรเลีย
This is the import from Australia as well.
Ah, okay.
คือที่นู่นฟาร์มใหญ่มาก แต่ไม่ได้แบบเป็นทำเป็นการท่องเที่ยวแบบนี้นะคะ
ครับใช่
แต่คนไทยดูมัน Amazing ไงเขาเออ
ใช่แกะที่นู่นเยอะ
เออพาลูกมาดูเขาอยากดูแกะ
อันนี้ก็นำเข้าจากออสเตรเลีย
เวลาขนเขายาวนี่ทำไงเอ่ย
กลัวกลัว กลัวให้ให้ให้มันกินอย่างนี้นี่ เอาลงมาเอาลงมาให้กินเลย ว้าว
ทำอย่างนี้ครับ
แม่ไม่ถนัดใช่ไหมเพราะว่าถือสองอัน
หยิบมาหยิบมา ไม่กัดไม่กัด
ว้าวหมดยังหมดยัง
ถ้าแกะเยอะๆพี่ต้องให้อย่างนี้ เพราะถ้าพี่ให้เป็นตะกร้าเดี๋ยวน้องจะลุมแล้วก็ดันตัวเองได้ ถ้าพี่เจอแกะเยอะๆนะ ไม่ต้องให้ ว่าตัวเดียวก็คือให้ตะกร้าได้
นี่แม่นี่จังจับขนยัง จับขนน้องยัง จับขนน้องเลยยังนี่นี่นี่ขนเนี่ย แล้วเขาจะตัดเอาทำเครื่องนุ่งห่ม เอ้ยนิ่มมากเลยพอแล้วค่ะขอบคุณมาก ไปเลย
พี่นะให้ไหม โอเคนะ
It's okay ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร จริง ๆ ก็มาจากประเทศของนี่แหละ ออสเตรเลีย แต่ว่าเราไม่เคยมาสัมผัสน้องเลยสักทีมีแต่ผ่าน
ใช่ไหมครับ ไปข้างบนไปข้างบนก็ได้นะครับพี่
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะใช่
ครับ
เออดูดิยังหิวทั้งวันอีกเลย
ไป
แต่น้องอ้วนมากเลยนะ น้องอ้วนจริงๆ จั๊กจี้มืออะ โอ๊ย พี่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  อากาศดีมากเลยนะ Nice breeze babe. How's your breeze now? I think แบบนี้เลย แล้วมันอยู่ได้แค่สิบวัน มาแล้ว มาแล้ว ของเขา ได้ยินเสียงถุงก็ดิ มือแม่ไม่ว่างเลย มาแล้ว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  โอ้ต้องต้องต้องล้วงต้องล้วงถือให้แม่ก่อนแม่ล้วงจากมือดีกว่าเออนะไปทางให้
ระวังโดดนะครับ
เอาให้น้องเร็วๆอ่า
สีสีมันได้ไหม
ตัวนี้อ้วนมากเลยนี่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 
เขาชื่อสีครับ
อ๋อสี่ His name สี่
กัดถุงกันอีก
See.
four four สี่
<laughs>
เอาให้น้องอีกลูกแต่นี่นี่ดีนี่แสดงว่าดูแลน้องเขาดีมาก เอาลูกเอา เอาถือให้แม่แม่แม่จะโอ้โหไม่ทำอย่างนั้นลูก ทางนี้มานี่มานี่เอากินเอาลุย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 โอ๊ยตัวไหนผอมให้ตัวไหนผอมตัวไหนเจ้าสี่ตัวไหนเจ้าสี่ตัวนั้นเจ้าสี่ตัวนั้นอ้วนโอ้
ใหญ่มาก
โหใหญ่มาอ๋อตัวนี้เขามัดไว้นี่ไม่รู้เป็นไรมัดน้องไว้ทำไมไม่รู้ตัวนั้นอ้วนค่ะแต่ละตัวอ้วนมากเลยกินเมื่อวานกินหญ้าด้วยนะปกติกินหญ้านะอืมอืมภาษาอังกฤษพูดอะไรนะชาติพันธุ์เนี่ยชาติพันธุ์ในภาษาอังกฤษว่าอะไรแม่บอกแต่ว่าคนที่อาศัยอยู่ตามเขาลุงก็เลยอยากรู้ว่าชาติ Oh, protect from from mosquito or something insect.
Okay, so
Ah.
the sheep have a resort to
อืม resort <laughs> บ้านเขาอ๋อ
sheep resort.
nice here
How long? How long are you working, babe?
อ๋อทำทำงานที่นี่กี่ปีแล้ว
หนึ่งปีแล้ว
หนึ่งปี
ก็ เพิ่งเปิดได้หนึ่งปี
Oh, no one.
อ๋อ so this place just open
Oh,
one year
okay.
the same time open business
Uh-huh.
เจ้าของคนไทยไหมฮะ
เจ้าของคนไทยครับ
อ๋อแต่แต่เจ้าของไม่ได้มาดูแลตรงนี้เนาะ
ครับเจ้าของเป็นคนเหนือครับอยู่เชียงใหม่
อ๋อ so the owner from เชียงใหม่
Ah,
The- he he not come to take care just put money for
uh-huh. Business.
อื ม nice สวยสวยสวย
Mm, okay.
โอ้
He enjoy he enjoy work with sheep? No, enjoy.
อืมรู้สึกสนุกสนานกับงานที่ทำไหมแกบอก
สนุกครับ <laughs> สนุกมาก
อันนี้อันนี้ก็มาจากเชียงใหม่ไหมฮะ
ครับเชียงใหม่
อ๋อ they also, he also from เชียงใหม่
ครับ
as well.
Ah, nice.
Nice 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 nice
Okay. Mm-mm.
เชียงใหม่มีไหมมีมีฟาร์ม
มีมีครับ
also เชียงใหม่ have a sheep farm as well อื
Like this sheep farm. Mm-mm-mm.
มแสดงว่านี่คือถึงมีประสบการณ์โอเค
เชียงรายก็มี
เชียงรายก็มี also เชียงราย have
Uh-huh.
เชียงรายเชียงใหม่โอเคขอบคุณมากครับ
อยู่ตัวเดียวมันเหงาเราก็เอออยู่เป็นเพื่อนเขาอะไรไปเหงาคอยไปลูกเขาปลอบใจกันไม่งั้นมันจะซึมเศร้า แรงยืนนะแรงยืนนะ